เชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอกับปัญหาการต่อแถวที่แสนจะยาวนาน เพื่อจ่ายสินค้าและบริการต่างๆ และส่วนมากค่าบริการจะมีการบวกค่าธรรมเนียมต่างๆ อยู่เสมอ ซึ่งทำให้เราเสียค่าส่วนนั้นไปโดยสูญเปล่า แล้วคุณเคยคิดที่จะหาช่องทางในการซื้อสินค้าและการจ่ายค่าบริการต่างๆ ให้มันง่ายขึ้นบ้างหรือเปล่า โดยการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของคุณให้เป็นกระเป๋าเงิน ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของคุณเข้ากับระบบ STP ก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชัน Smart Pay บนมือถือของคุณได้ทันที เพียงแค่นี้โทรศัพท์ของคุณก็จะกลายเป็นกระเป๋าเงินให้คุณ ส่วนค่าธรรมเนียมที่เคยเสียไปแบบฟรีๆนั้น รวมถึงส่วนลดของสินค้าต่างๆ ก็จะถูกจ่ายไปเป็นเงินคืนให้กับคุณทุกครั้งที่มีการจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน Smart Pay และแอปพลิเคชันนี้จะสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ e-wallet ของคุณได้อย่างมหาศาล จากการจับจ่ายใช้สอยของเพื่อนๆของคุณอีกด้วย Smart Place Application สำหรับคุณ